สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับผมอีกเนาะกับช่องโยพันล้าน channel ครับ มื้อนี้ผมก็สิไปตลาดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับ สิไปถ่ายอยู่ตลาดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้เอารถไปดีกว่า ครับผม ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดดีกว่าพี่น้อง ไปกันครับ ครับพี่น้อง ผมก็ฮอดลานจอดรถโลตัสแล้วเนาะ โอ้ ซื้อของหลายคือกันเด้อมื้อนี้ ของแพงอีกเลยพี่น้อง แพงหลายเติบอยู่ ของหาซื้อแค่นี้ ก็แพงส่ำใดเราก็ต้องได้ซื้อเนาะ เพราะมันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแหละ เราทำการค้าขาย เรามาซื้อวัตถุดิบ ซื้อผัก ซื้อเนื้อ ซื้อกระดูกหมู มันขึ้นส่ำใดเราก็ต้องซื้อ เพื่อที่ได้เอาของไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพยายามถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆ มื้อนี้ ไปกันครับ บ่เว้าหลาย ครับพี่น้อง แล้วผมก็กลับมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวผมขอตัวไปล้างผักล้างวัตถุดิบก่อนเนาะ เพื่อที่จะมาทำน้ำซุปขายก๋วยเตี๋ยวกัน ไปกันครับ
A few moments later.
ช่องของหมูเราก็ต้องเอาคนอผงใส่คนอเนื้อ
Artlist.io.
เราจะไม่ตวงใส่ช่องละ หอยเพื่อน เราก็
Music licensing reimagined.
ต้องใส่เพื่อนครับใส่ช่องเหลือจะตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ2 ไม่ต้องใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันจะเค็มเกินไป เราใส่แค่พอแค่ตามเค็มครับ เยอะไป นะครับ ปรุงแล้วบัดนี้ก็รอมันเดือดอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับหน้าตาตอนนี้บ่ทันได้เดือดนะครับเด้อน้ำซุปเพิ่งปรุงเสร็จใหม่ๆ น้ำซุปเดือดกันขั้น ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว ผมสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทั้ง Facebook และก็ใน YouTube ของผมนะครับ YouTube ช่องโยพันล้าน channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ